แตกสองที่หน้าช่องของลุงหนวด GoalGoalGoa เมื่อคืนที่ผ่านมาครับโดยคู่ที่แตกนั้นคือทางด้านเรอัลมาดริดและคู่ปารีสโปรตีนสูงมาตามนั้นนะครับและยังไม่จบเท่านั้นครับในบ้านของลุงหนวด GoalGoalGoa ที่ใต้โปรของดีของเด็ดของโดนโอ้โหแตกสนั่นลั่นทุ่งอิ่มแป้กันยกบ้านเช่นเคยครับเพราะนั้นใครยังไม่เคยเข้ามัวแต่รอหน้าช่องลุงบอกเลยครับของดีคุณกำลังจะพลาดแล้วเพราะนั้นถ้าคุณไม่อยากพลาดรีบเข้าไปครับที่ใต้โปรของดีมีอีกเพียบครับแล้ววันนี้ขออนุญาตจัดต่อครับสี่คู่โดนใจจะมีคู่ไหนบ้างเดี๋ยววันนี้ลุงจัดให้ครับพี่น้องมาเริ่มกันที่คู่หนึ่งครับเป็นฟุตบอลลีกดัตครับระหว่างด้านไนท์เมเกนครับวันนี้จะเปิดบ้านเจออูเทคครับในเวลาตีสองครับโดยผลงานของไนท์เมเกนตลอดห้าเกมที่ผ่านมาไม่แพ้ใครเลยครับโดยเสมอสองชนะสามครับส่วนนั้นอูเทคครับผลงานค่อนข้างสวิงครับห้าเกมที่ผ่านมาชนะได้แค่เกมเดียวนอกนั้นเสมอสองแพ้สองครับวันนี้ทั้งคู่มาเจอกันครับแต่เพดานให้ทางด้านไนท์เมเกนมาเพียงแค่ครึ่งเดียวเท่านั้นทั้งๆที่ฟอร์มดีกว่าทางด้านอูเทคอยู่พอสมควรไม่แปลกใจครับเพราะว่า head to head สถิติส่วนใหญ่แล้วเนี่ยอูเทคมักทำผลงานได้ดีเวลาเจอไนท์เมเกนครับเพราะนั้นวันนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งเกมครับที่น่าจะเป็นงานยากของทางด้านเจ้าถิ่นถึงแม้ว่าฟอร์มจะดีก็ตามแต่มาเจอทีมที่คาดเดาฟอร์มลำบากอย่างทางด้านอูเทคเนี่ยลุงมองว่าโอกาสที่จะสู้กันสนุกสูสีวันนี้มีแน่นอนครับเพราะนั้นคู่นี้ลุงขอหักปากกาเซียนขอมองไปที่อูเทคครับและแถมโปรตีนสูงให้ด้วยสำหรับคู่นี้เพราะนั้นจัดได้จัดทั้งสอง choice ครับพี่น้องมาต่อกันที่คู่ที่สองครับเป็นบอลบุนเดสลีกาของเยอรมันครับระหว่างทางด้านแฟรงก์เฟิร์ตครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอดอร์ทมุนด์ครับในเวลาตีสองครึ่งครับโดยผลงานของแฟรงก์เฟิร์ตครับตลอดห้าเกมที่ผ่านมาเก็บชัยชนะได้แค่เกมเดียวนอกนั้นแพ้สองเสมอสองครับแต่ทางด้านดอร์ทมุนด์ครับเมื่อเทียบผลงานแล้วดูดีกว่าครับห้าเกมที่ผ่านมาชนะสองเสมอสองและแพ้เพียงแค่หนึ่งเกมครับวันนี้ทั้งคู่มาเจอการสถิติในบ้านของแฟรงก์เฟิร์ตเจ็ดเกมที่ผ่านมายังไม่แพ้ใครถือว่าผลงานใช้ได้นะครับเมื่อเล่นในบ้านตัวเองแต่ทางด้านดอร์ทมุนด์ครับเล่นนอกบ้านเนี่ยผลงานอยู่ในระดับกลางๆแพ้ไปเพียงแค่สองจากแปดเกมครับวันนี้ทั้งคู่มาเจอกันเกมล่าสุดต้องย้อนกลับไปเมื่อเดือนตุลาคมครับเป็นทางด้านแฟรงก์เฟิร์ตครับเปิดบ้านเสมอกับดอร์ทมุนด์ครับวันนี้เพดานก็เลยให้มาแบบได้เดือดได้ลุ้นครับสำหรับมุมมองลุงครับลุงยังมองว่าเสือเหลืองดอร์ทมุนด์ฟอร์มในช่วงนี้ดูดีกว่าเพราะว่าทางด้านเจ้าถิ่นฟอร์มเอาแน่เอานอนไม่ได้ถึงแม้ว่าสองเกมล่าสุดจะไม่แพ้ก็ตามครับแต่ทางด้านดอร์ทมุนด์ดูแรงกว่าครับเพราะนั้นคู่นี้ขอมองไปที่ทีมเยือนอย่างเสือเหลืองดอร์ทมุนด์ครับพี่น้องมาตอนที่คู่ที่สามครับเป็นฟุตบอล เอฟ เอ ครับระหว่างทางด้านพอร์ตเวลครับทีมจากลีกวันวันนี้เจอทางด้านฟิล์มวูดครับทีมจากลีกทูครับในเวลาตีสองครึ่งครับโดยผลงานของทางด้านพอร์ตเวลนะครับตลอดห้าเกมที่ผ่านมาเนี่ยชนะแค่เกมเดียวและแพ้สามเสมอหนึ่งครับส่วนด้านฟิล์มวูดครับผลงานก็ไม่ได้ดีกว่าเขาเท่าไหร่ครับโดยชนะสองแพ้สองเสมอหนึ่งและไม่ชนะใครมาสามเกมติดต่อแล้วครับสำหรับทางด้านทีมเยือนฟิล์มวูดครับแต่ทางด้านพอร์ตเวลครับเพิ่งมาเก็บชัยชนะได้อย่างสวยหรูครับต่อทางด้านแบ็คพูล ห้า ประตูต่อหนึ่งน่าจะเรียกความมั่นใจในเกมนี้ครับแถมวันนี้เล่นในถิ่นตัวเองครับเพดานก็เลยให้ทางด้านพอร์ตเวลมาเกือบเกือบหนึ่งครับและด้วยความที่วันนี้มันอยู่คนละลีกกันลีกวันก็น่าจะเหนือกว่าลีกทูครับสำหรับทางด้านพอร์ตเวลและคู่นี้เจอมาเกมล่าสุดก็คือต้องย้อนกลับไปเมื่อปลายปีที่แล้วครับคู่นี้ซัดกันยับเลยครับจบลงด้วยสกอร์สามประตูต่อสามครับแต่วันนี้ด้วยความที่เกมล่าสุดเรียกความมั่นใจให้กับทางด้านพอร์ตเวลมาแล้วลุงเลยขอมองไปที่ทางด้านเจ้าถิ่นพอร์ตเวลวันนี้ไม่น่าพลาดครับเพราะนั้นจัดได้จัดที่พอร์ตเวลครับพี่น้องตอนที่คู่ที่สี่คู่สุดท้ายครับเป็นคู่ระหว่างทางด้านเกตาเฟ่ครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอเรอัลโซซิดัดครับในเวลาตีสามครับโดยผลงานของเกตาเฟ่ครับไม่ค่อยดีจริงๆครับสำหรับช่วงนี้นะฮะห้าเกมที่ผ่านมาไม่ชนะใครเลยแพ้สี่เสมอหนึ่งครับส่วนนั่นเรอัลโซซิดัดครับห้าเกมที่ผ่านมาครับเสมอสองแพ้สองและชนะเพียงแค่หนึ่งเกมครับถ้าเทียบกันจริงๆแล้วผลงานของทั้งคู่เนี่ยพอๆกันครับแต่กลายเป็นว่าทางด้านเกตาเฟ่เนี่ยอันดับดูดีกว่าครับเพราะตอนนี้อยู่อันดับสิบแต่ทางด้านเรอัลโซซิดัดครับผลงานตอนนี้ดูดีกว่าทางด้านเกตาเฟ่เล็กน้อยนะแต่อยู่อันดับสิบห้าครับเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้คู่นี้ไม่มีอะไรจะต้องเสียครับน่าจะสู้กันอย่างสนุกสูสีแน่นอนเพดานก็ให้มาแบบได้เลือกได้ลุ้นสำหรับมุมมองลุงครับด้วยฟอร์มการเล่นเกมล่าสุดครับที่เจอมาเมื่อต้นปีปีที่แล้วนะครับเป็นทางด้านเกตาเฟ่บุกไปเยือนทางด้านเรอัลโซซิดัดครับและเก็บชัยชนะได้ในเกมนั้นครับวันนี้กลับมาเล่นในถิ่นตัวเองถึงแม้จะผ่านมาปีหนึ่งพอดีเนี่ยลุงก็มองว่าเกตาเฟ่ก็ยังเอาตัวรอดในเกมนี้ไปได้ด้วยเพดานที่ให้มาแบบอย่างนี้เนี่ยลุงมองว่าเกตาเฟ่ด้วยความเป็นเจ้าถิ่นวันนี้ไม่น่าแพ้ครับเพราะนั้นจัดได้จัดที่เกตาเฟ่ครับพี่น้องจบลงไปกับสี่คู่โดนใจประจำนี้ครับถ้าใครอยากได้แนวทางเพิ่มเติมนอกเหนือจากนี้ครับที่ใต้โปรของดีมีเพียบใครไม่เคยเข้ารีบเข้าไปนะครับแล้วเจอใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ พี่น้อง